Easy English Words Lesson twenty-two ศัพท์ผักที่แสนสับสนค่ะ ค่ะคนไทยส่วนใหญ่นะคะ จะเข้าใจคำว่า parsley P A R S L E Y parsley ก็คือผักชี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ parsley ตัวนี้นะคะก็คือผักชีฝรั่ง มันจะใบหยักกว่า แล้วก็ก้านแข็งกว่า ใบกรอบกว่าผักชีของเรานะคะไอ้เจ้า parsley อันนี้นะคะ เราจะเจอตามซุปข้นหรือว่าซุปแล้วก็สลัดของฝรั่งค่ะ ค่ะส่วนผักชีที่คนไทยใช้โรยหน้าก๋วยเตี๋ยวแล้วโรยหน้านะคะ เขาจะเรียกว่า coriander C O R I A N D E R coriander หรือว่า cilantro C I L A N T R O cilantro สองชื่อนี้เป็นชื่อทางการค่ะ แต่ปัจจุบันฝรั่งเขาก็เรียกง่ายๆนะคะว่าเป็น Chinese parsley Chinese แบบจีนเลยค่ะ C H I N E S E Chinese P A R S L E Y parsley Chinese parsley ก็คือผักชีจีนนะคะ ต่อไปผักชีไทย ตอนนี้เราสับสนกันมากค่ะ อ่าเดี๋ยวดูรูปก่อนนะคะ ผักชีไทยเนี่ย หรือบางคนเรียกว่าผักชีฝรั่ง งงงงใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งจะเรียกว่าผักชีไทย โอเค บางคนก็จะเรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ จะเจอในอาหารอีสานลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ต้มแซ่บค่ะ อันนี้เนี่ยฝรั่งก็จะเรียกกันว่า Thai parsley T H A I Thai นะคะ แล้วก็ parsley P A R S L E Y Thai parsley ผักชีไทยค่ะ ต่อไปอีกอันนึงนะคะ ผักชีลาวนะคะ อันนี้เด็กพวกเด็กๆสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักนะคะ ผักชีลาวเนี่ยเราจะไม่ได้เรียกว่า Laos parsley นะคะ มันก็คือ dill ค่ะ D I L L dill เราจะเจอในพวกแกงอ่อมต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเรียกว่าผักชีฝอยค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า basil B A S I L basil นะคะ คือคนไทยเนี่ยเข้าใจแล้วก็สอนต่อผิดๆกันว่า basil เนี่ยแปลว่าใบกะเพราไม่ใช่นะคะคำว่า basil เนี่ยเป็นคำเรียกรวมๆของตระกูลผักใบที่มีกลิ่นนะคะอ่าเรามาเรียนรู้ศัพท์กันค่ะคำว่าใบกะเพราก็คือ holy basil H O L Y holy B A S I L basil holy basil ค่ะ ต่อไปใบโหระพานะคะก็คือ sweet basil S W E E T sweet B A S I L basil sweet basil ใบโหระพาค่ะ ต่อไปใบแมงลักนะคะ คือ lemon basil L E M O N lemon B A S I L basil นะคะ อันนี้เนี่ยเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักนะคะ ใบแมงลักเนี่ยเขาจะใส่ในขนมจีนน้ำยาหรือว่าแกงเห็ดค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าต้นหอมค่ะ มีคำศัพท์เยอะเลยค่ะ มันคือ scallion S C A L L I O N scallion แล้วก็ green onion G R E E N green แล้วก็ onion O N I O N green onion นะคะ แล้วก็มีคำนึงค่ะคือ spring onion S P R I N G spring นะคะ แล้วก็ O N I O N onion spring onion ค่ะ ถ้าเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เราจะเรียกกันว่าเนงิหรือว่าเนงิค่ะ ภาษาอังกฤษคือ Japanese scallion หรือว่า Japanese green onion หรือว่า Japanese spring onion ค่ะ ค่ะต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ จะก้านใหญ่มากนะคะ ใหญ่ประเภทแบบว่าโมโหใครและตีหัวสลบได้เลยค่ะ เราจะเจอกันตามราเมงนะคะ หรือว่าไข่ตุ๋นญี่ปุ่นแล้วก็อาหารญี่ปุ่นค่ะ วิธีจำคำศัพท์ง่ายๆนะคะ พอเราเห็นน้ำมันปุ๊บ เราก็นึกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ลองนึกตัวสะกดแล้วก็เสียงนะคะ Practice practice and practice ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝนครูเอาใจช่วยค่ะ